คลิปนี้ปันจะอธิบายพวกป้ายห้ามต่างๆ ภาษาจีน เพราะเวลาที่ไปเมืองจีนแล้วเราจะได้ไม่เดอชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าจิ้นจือ จิ้นจือแปลว่าห้าม ป้ายแรกครับ อันนี้เขาบอกว่าจิ้นจือ ถิงเหลียว ถิงเหลียวหมายถึงหยุด ก็คือว่าที่เนี่ยคนมันเยอะมันต้องเดินตลอด จิ้นจือถิงเหลียว อย่าหยุดยืนแล้วก็งอแงะเงอแงะ คนมันจะไหลมันจะชนเอา ส่วนนี้ครับจิ้นจือถิงเชอหมายถึงห้ามจอดรถ เชอแปลว่ารถ ถิงเชอคือจอดรถ อันนี้ชัดเจนมากครับ ห้ามถ่ายรูป ภาษาจีนกลางอ่านว่าจิ้นจือไพเจ้าห้ามถ่ายรูป รูปนี้ไม่ใช่ถังน้ำมัน มันคือประตู ป้ายนี้อ่านว่าจิ้นจือรุ่เน่ รุ่หมายถึงเข้า เน่หมายถึงข้างใน จิ้นจือรุ่เน่ห้ามเข้าไปข้างใน ป้ายนี้ไม่ได้บอกว่าห้ามเดินกางขา แต่มันคือจิ้นจือทงสิงสิงเนี่ยมักจะใช้ประกอบคำที่เกี่ยวข้องกับการเดิน ทงสิงก็คือเหมือนกับเดินเข้าไปในเขตอะไรสักอย่างหนึ่งอะเออทะลุเข้าไปอย่างเงี้ย จิ้นจือทงสิงห้ามเดินตรงนี้ ส่วนป้ายนี้ครับจิ้นจือจือสิงจือหมายถึงตรงจิ้นจือจือสิงจึงหมายถึงห้ามตรงไป ภาพนี้ไม่ใช่การเดินทางขึ้นของดวงจันทร์ แต่เขาพูดว่าจิ้นจือสวยตี้ถูฐาน ตี้ครับนึกถึงตี้ฟังที่แปลว่าสถานที่หรือเป็นพื้นเลยแล้วก็แล้วแต่สวยนึกถึงคำว่าสวยเปี้ยนที่แปลว่าตามใจสวยตี้ก็คือแบบที่ไหนก็ได้ ส่วนถูฐานคือการถุยเสลดลงไปจิ้นจือสวยตี้ถูฐานก็คืออย่าขากเสลดมั่วซั่วโอเคไหมคุณลุง ส่วนนี้ไม่ใช่ว่าห้ามร้องเพลงร็อก แต่ว่าคือจิ้นจือพันตง ที่แปลว่าห้ามปีนป่ายนั่นเอง